ทรงนี้นะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ ลูกค้าเป็นทรงสไลด์แบบนี้ทรงนิรานะคะ ลูกค้าทรงแบบสไลด์แบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็น layer ลงมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าเข้ากับกรอบหน้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะมีหนังศีรษะเทียมกว้างด้วย ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแสกได้นะคะ ลูกค้านี่ไหมผิวสวยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าทรงนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ ลูกค้าสีที่ใส่อยู่ตอนนี้เป็นสีน้ำตาลโค้กนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีสีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่ลูกค้าสังเกตนะคะ จะมีเป็นสไลด์แบบนี้ลงมานะคะ ลูกค้าเข้ากับกรอบหน้าแบบนี้เลย ถ้าเปลี่ยนแสกก็จะได้แบบอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลประกายทองแบบนี้นะคะ ลูกค้าใส่กลางแบบนี้เปลี่ยนแสกซ้ายแสกขวาได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าแล้วลูกค้าใส่ก็ติดกิ๊บเพิ่ม ตกแต่งเพิ่มอะไรเพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไหมของทางร้านนะคะ ลูกค้าเป็นไหมฟอกไหมไม่เงานะคะ ลูกค้าไหมผิวสวย หอมนุ่มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถหนีบตรงได้นะคะ ลูกค้าอยากใส่แบบสไลด์ธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใส่แบบนี้เบื่อๆอยากให้มันตรงแบบตรงสไลด์ไปเลย ลูกค้าก็สามารถหนีบได้เพราะว่าไหมของทางร้านเนี่ยทนร้อนสูงมากๆนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าปกติเนี่ยทางร้านขายอยู่ที่ 1,590 บาทนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ ในคลิปนะคะ ลูกค้าเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าทรงนี้เนี่ยขายดีมากๆนะคะ ลูกค้ารีบซื้อเลยนะคะ ลูกค้าก่อนสินค้าหมดนะคะ